สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำทาร์ตไข่แบบง่ายๆกันค่ะ ส่วนผสมเราจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นแป้งพายสำเร็จรูปในการทำด้วยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่แบบเต็มฟองนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็จะใช้เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวอีกหนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกก่อนค่ะ แยกไข่แดงมาใส่แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะตีไข่กับน้ำตาลทรายก่อนนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นมค่ะ วิปปิ้งครีม คนต่อจนส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอเราคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วกรองได้เลยค่ะ ตักส่วนผสมที่กรองแล้วนะคะ ใส่ถ้วยพายที่เราเตรียมไว้ อันนี้จะเป็นถ้วยพายสำเร็จรูปค่ะ ระหว่างที่เราเตรียมส่วนผสมเนี่ย ก็ให้เราวอร์มเตาทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เปิดไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการอบนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ขนมสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ